Richard! <laughs> Oh, wow!
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในงานประกาศรางวัลออสการ์ในปี 2022 โดยดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่าง Will Smith นะครับ เดินขึ้นไปบนเวทีตบหน้า Chris Rock ในขณะที่เขากำลังกล่าวมอบรางวัล โดยสาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นจากการที่ Chris Rock ได้มีการเล่นมุกล้อเลียนภรรยาของ Will Smith นะครับ ก็คือจาด้าพิงเกตสมิธ โดย Chris Rock ได้ล้อเลียนว่าจาด้าเตรียมตัวจะแสดงภาพยนตร์เรื่อง G.I. Jane ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง G.I. Jane ตัวแสดงก็มีการโกนหัวนะครับ ซึ่งสำหรับการที่จาด้าพิงเกตสมิธต้องโกนหัวนะครับ เนื่องจากเธอเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนั่นเอง โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงแรก Will Smith ยังคงหัวเราะอยู่นะครับ และเมื่อเขาหันหน้าไปสังเกตปฏิกิริยาของภรรยา เขาก็เริ่มเดือดดาลขึ้นมา และเดินขึ้นไปตบหน้า Chris Rock อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันในวิดีโอนะครับ โดยหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว Will Smith ได้เดินกลับมานั่งนะครับ พร้อมกับตะโกนแบบสุภาพสุภาพนะครับว่า อย่าให้ผมได้ยินคุณพูดถึงชื่อภรรยาของผมอีก แล้วหลังจากนั้น Chris Rock ก็พยายามแก้ไขสถานการณ์นะครับ โดยเล่นตลกต่อแล้วก็ทำหน้าเจือนๆและดำเนินรายการต่อไปแบบกร่อยๆ ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่ได้เข้าร่วมงาน และผู้ที่ได้ชมการถ่ายทอดสดนี้ด้วย ซึ่งหลังจากนั้นจากงานประกาศรางวัลดังกล่าวนะครับ Will Smith สามารถคว้ารางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปจากภาพยนตร์เรื่อง King Richard นะครับ โดย Will Smith ได้กล่าวหลังจากนั้นนะครับว่าเขาขอโทษผู้ร่วมงาน แล้วก็ผู้ร่วมเข้าชิงทุกคนจากการกระทำของเขาอีกด้วย มาดูในส่วนของความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ ในส่วนของความคิดเห็นก็มีการแตกออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายนะครับ ทั้งในส่วนของผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยของการกระทำของทั้งสองฝ่าย และรวมถึงบางส่วนนะครับ ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นการจัดฉากเพื่อดึงเรตติ้งของงานออสการ์หรือเปล่า โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองมารับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับ ท่านแรกครับเขาบอกว่า จะรู้สึกเหมือนกับว่านี่เป็นความพยายามในการจัดฉากของออสการ์ในการพยายามดึงความสนใจจากผู้ชม เพื่อดึงเรตติ้งที่ต่ำและโดยวิธีนี้จะทำให้ทุกคนต้องพูดถึงออสการ์ในสัปดาห์หน้า แล้วก็บูม พวกเขาก็ได้เรตติ้งไปด้วย ฮ่าฮ่า มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เมื่อหลายปีก่อนเพื่อนของฉันเป็นพ่อบ้านที่โรงแรมที่ Will Smith เข้าพักและบอกว่าเขาดูเหมือนสองคนที่แตกต่างกัน ภายนอกเขาดูจริงใจและน่ารักมากๆแต่ว่าในบางครั้งเขาก็ดูใจร้ายและดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ฉันเคยคิดว่ารางวัลออสการ์นั้นพิเศษมากๆและแตกต่างจากงานประกาศรางวัลอื่นๆ แต่สิ่งที่ Will Smith ทำในคืนนี้ช่างดูไม่มีระดับเป็นอย่างมาก ฉันเคยชอบดูหนังของเขาและลูกชายของเขาแต่จากนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าข้าง Will Smith นะครับโดยเขาบอกว่า นี่มันไม่สามารถตำหนิเขาได้ที่เขาอารมณ์เสียถึงแม้ว่าเขาจะทำเกินไป จาด้าเป็นโรคภูมิแพ้ที่เธอต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่หลายปีแล้วหลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจโกนผมของเธอออก วิลไม่ชอบให้คริสเล่นมุกเกี่ยวกับอาการหัวล้านๆเขารู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่และทำไมเธอถึงหัวล้าน ที่จริงคริสอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจาด้านั้นเป็นโรคมาก่อนและตอนนี้ฉันก็สงสัยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป มาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อไปครับโดยท่านนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นอกเห็นใจ Chris Rock นะครับโดยเขาบอกว่า ฉันหวังว่า Chris Rock จะโอเคเขามีความท้าทายทางร่างกายและจิตใจตลอดช่วงชีวิตของเขา Will Smith คุณคิดผิดที่แสดงอารมณ์ของคุณในลักษณะนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่า วิลเขาบ้ามาก ตอนแรกเขานั่งยิ้มและหัวเราะอยู่เลยแต่ว่าต่อมาเขารู้สึกบางอย่างเพราะว่าจาด้าเธอไม่ได้รู้สึกตลกด้วย ฉันคิดว่าหลังจากปี 2020 และปี 2021 ผู้คนทั้งหลายจะหยุดหัวเราะเยาะและตลกกับเรื่องของคนอื่นและหันมาแสดงความรักต่อผู้อื่นบ้าง Chris Rock ไม่ควรตลกขำขันในเรื่องของความทุกข์ของผู้อื่นนี่ถึงเวลารีเซ็ตแล้ว โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาฉันเลิกเป็นเพื่อนกับคนที่ฉันเรียกว่าเพื่อนเก่าหลายคนเนื่องจากวาระที่พวกเขาแสดงออกถึงความเกลียดชังหรือว่าความใจร้ายของพวกเขา โอเคครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันดูออสการ์และฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เกิดอะไรขึ้นบนเวทีกับ Chris Rock และ Will Smith นี่ไม่ใช่การแสดงแต่ว่านี่เป็นเรื่องจริงที่มีการตบหน้า Chris Rock และ Will Smith ก็ใช้คำหยาบคายในรายการทีวีที่มีการถ่ายทอดสด อะไรก็เกิดขึ้นได้บนรายการสดทางทีวีปฏิกิริยาของ Chris Rock เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดจาก Will Smith และหากว่าคุณสามารถเห็นภาษาหน้าภรรยาของ Will Smith ในตอนนั้น เธอไม่ชอบสิ่งที่ Chris Rock พูดดูวิดีโอและตัดสินด้วยตัวคุณเอง เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าคริสคุณไม่ควรล้อเล่นเกี่ยวกับคนที่คุณไม่รู้จักแบบนั้น จาด้าเหมือนเธอจะมีปัญหาผมร่วงมาระยะหนึ่งแล้วแต่ Will Smith ก็น่าจะรับมือกับสิ่งนี้ได้ดีกว่านี้ทำแบบผู้ใหญ่และมีการพูดคุยกับเขาหลังจากจบการแสดง ถ้าเป็นฉันฉันคงโกรธมากถ้ามีใครมาล้อเลียนเรื่องเกี่ยวกับร่างกายแบบนี้แต่ว่าการดับเพลิงด้วยไฟไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีสำหรับแฟนๆของคุณ ส่วนตัวฉันฉันเข้าข้างคริสในฐานะที่เขารักษาความสงบและควบคุมสถานการณ์ได้ซึ่งคริสดูเป็นผู้ใหญ่กว่า มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ แน่นอนว่าคุณจะต้องมีปฏิกิริยาแบบเดียวกันเมื่อมีใครมาล้อเลียนครอบครัวและคนที่คุณรัก มีหลายๆคนปกป้อง Chris Rock แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะมีใครถูกล้อเลียนเรื่องครอบครัว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า วิลเขาต้องถูกตั้งข้อหาว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย นี่คือสิ่งที่เรากำลังสอนวัยรุ่นของเราอยู่อย่างนั้นหรือ เขาไม่ควรตบหน้าคริสฉันผิดหวังกับสิ่งนี้มาก พวกคุณควรคุยกันแบบลูกผู้ชายหลังจากงานนี้จบมากกว่า โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับโดยชาวต่างชาติท่านนี้มาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า เยี่ยมเลยออสการ์ปีนี้ไม่น่าเบื่ออีกแล้ว ฉันหวังแค่ว่านี่จะเป็นแค่การจัดฉากเมื่อ Chris Rock พูดถึงสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับจาด้าภรรยาของวิล แล้ววิลก็ตบหน้าเขาน่าเป็นการเสียดสีที่ค่อนข้างน่าเบื่อ และถ้านี่เป็นการจัดฉากก็ถือว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม งานนี้ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง ครับผมและนั่นก็เป็นปฏิกิริยาของชาวต่างชาตินะครับต่อเหตุการณ์ที่ Will Smith เดินขึ้นไปตบหน้า Chris Rock บนเวทีในงานประกาศรางวัลออสการ์ปี 2022 นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้กันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ